สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพระรามสองนะครับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเสื้อซ่อนไพ่ นะครับแบบคอกลมแบบนี้นะฮะ ก็จะมีรอบนี้มาไซส์ส่วนมากนะไซส์ L กับ เอ็กซ์ แอล นะครับผมนะแต่สำหรับลูกค้าคนไหนใส่เสื้อไซส์ M นะครับ X อ่าไซส์ L เนี่ยใส่ได้เหมือนกันนะครับ ใครใส่เสื้อไซส์ M เนี่ย L ใส่ได้นะครับเพราะลูกค้าผมนะครับพี่ๆที่เขามาลองใส่เนี่ยนะครับปกติใส่เสื้อไซส์ M นะครับแต่มาลองสวมใส่ไซส์ L ของร้านผมเนี่ยพอดีนะครับผมเล่นสวยแล้วมีหลายลายนะครับเดี๋ยวผมให้ดูลายไปคร่าวๆก่อน อันนี้เอามาประมาณยี่สิบตัวนะครับ ก็ขายไปประมาณ เจ็ดแปด ตัวแล้วนะฮะก็เหลือประมาณนี้นะครับใครอยากได้ก็รีบสั่งสั่งจองนะพี่นะนะครับ ลูกค้าท่านไหนอยากได้นะครับลายก็จะประมาณนี้นะครับผม นะเชลายสวยๆนะครับ นะแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องแผลนะครับไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะสวยรับประกันความสวยอย่างแน่นอนและสินค้าตัวนี้ผมรับประกันนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะอ่ามาดูใกล้ๆเนี่ยพี่เห็นไหม เห็นไหม มองอย่างนี้ไม่แทบไม่รู้เลยนะว่าแผลอยู่ตรงไหนผมมองด้วยตาเปล่าผมถ้าเกิดไม่มาลูบดูเนี่ยมองไม่ออกนะเนี่ยแผลอยู่ตรงนี้เล็กๆแผลสวยนะครับผมอ่าจะมีทั้งเสื้อเสื้อเชิ้ตนะครับแล้วก็เป็น เสื้อคอกลมอันนี้เป็นคอกลมนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ผมเลยมาถ่ายให้ลูกค้าดูเห็นลูกค้ามาถามหลายคนช่วงก่อนเนี่ยผมก็ปฏิเสธบอกว่าของหมดของหมดนะครับอันนี้ก็มาแจ้งให้ลูกค้านะครับ เก่าและลูกค้าใหม่ใครอยากได้นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับผมหรือติดต่อแฟนเพจ Facebook นะครับอ่าชื่อแฟนเพจกลโกงไฮโลช่างบอยพระรามสองนะครับผม หรือพิมพ์ช่างบอยพระรามสองมันก็ขึ้นเพจผมนะฮะนะครับใครอยากได้เสื้อไพ่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานกระเป๋าไพ่ ทรงผู้หญิงทรงผู้ชายนะครับเสื้อ คอกลมเสื้อเชิ้ตสวยๆนะครับ รับประกันแผลสวยสินค้ามีรับประกันนะครับผมร้านผมสินค้ามีรับประกันนะครับมีบริการหลังการขายไม่มีขายไปแล้วหายเลยไม่มีนะนะครับสำหรับใครอยากได้เสื้อไพ่นะครับทักมาโอเคครับ